สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Teerek Channel นะครับ วันนี้เรามีข่าวสาร ที่จะมาพูดคุยมาแนะนำกันนะครับ ในโครงการเราชนะนะฮะโครงการเราชนะตอนนี้มีปุ่ม เป็นปุ่มใหม่นะครับ เป็นปุ่มสีแดง นี่นะครับ ปุ่มสีแดง ที่เรียกว่า ปุ่มลงทะเบียนกลุ่มพิเศษนะครับ พิเศษยังไงนะฮะตรงนี้นะครับการลงทะเบียนกลุ่มพิเศษหมายถึงสามารถที่จะให้เพื่อนญาติลูกหลานนะครับ หรือคนรู้จักผู้นำหมู่บ้านใครก็ได้นะครับ ลงทะเบียนให้กับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการนะครับ ผู้สูงอายุนะปุ่มตรงนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราจะไม่ต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคารนะครับ ช่วงนี้ก็โอกาสเสี่ยงที่จะติดโควิดก็ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเตียงผู้พิการนะครับ ไม่ควรนำไปอย่างยิ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเพื่อนญาติผู้นำหมู่บ้านนะครับ สามารถลงทะเบียนให้คนกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปง่ายๆนะครับ ลงทะเบียนไม่ยากนะครับ กดเข้าไปปั๊บนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับ หลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ก็อ่านรายละเอียดให้เข้าใจทุกข้อนะครับ ให้ละเอียด อ่านจบแล้วนะครับ ก็มาที่ปุ่มด้านนี้เลยนะครับ ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นนะครับ ก็ติ๊กนะครับเครื่องหมายถูกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ พอกดยืนยันปั๊บนะครับ ก็จะเข้ามาที่ การลงทะเบียนโครงการเราชนะกลุ่มพิเศษนะครับ กรุณากรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่คำนำหน้าก่อน เป็นนายเป็นนางนางสาวครับหรืออื่นๆ แล้วก็ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อกลางมีไหมนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ใส่ นามสกุล นะครับ เป็นภาษาไทย แล้วก็ต่อไปก็เป็น เลขประจำตัว ประชาชนนะครับ เลขบัตรประชาชน กรอกเสร็จแล้วก็กรอก ข้างตัวเลขหลังบัตรนะครับ หลังบัตรประชาชนนะฮะที่มีภาษาอังกฤษด้วย กรอกให้ครบนะครับ10 หลัก ต่อไปก็จะเป็น วันเดือนปีเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิด ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปก็จะเป็นที่อยู่ครับที่อยู่ ตามบัตรประชาชนเลยนะครับ กรอกให้ถูกต้อง บ้านเลขที่ถนนจังหวัด เขตอำเภอตำบล รหัสไปรษณีย์ นะครับ และสุดท้ายเลยก็จะเป็นนะครับ ข้อมูลของ ผู้ที่ ลงทะเบียนแทนให้นะครับ ผู้พิการผู้สูงอายุ นะครับ ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะ ก็เป็นข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ชื่อ สกุลนะครับ บุคคลที่ติดต่อได้ แล้วก็ความสัมพันธ์ นะครับ เป็นครอบครัวเป็นญาติเป็นเพื่อน เสร็จแล้วกรอกเสร็จทุกอย่างก็ นี่เลยครับติ๊กถูก ในช่องนี้เลย ครับข้าพเจ้าขอยืนยันว่าข้าพเจ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามสาระสำคัญหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการ และขอยืนยันว่าข้อมูลนี้ข้อมูลที่ให้ไว้ การเข้าร่วมโครงการถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียน ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็กลับมาที่หน้าเว็บนะครับ มาอ่านรายละเอียดนะครับ ก็คือเริ่มลงทะเบียนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคม ปุ่มสีแดงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปธนาคาร ไม่ต้องนำผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้ชรานะครับ ไปธนาคาร ไปแออัดกันนะครับ ทำให้เสี่ยงต่อการติดโรคโควิด รับสิทธิ์ช่วยเหลือ รายสัปดาห์ ครับ ระยะเวลาโครงการ 29 มกราคม 2564 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 ครับ รัฐบาลก็ช่วยเหลือมี 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มทางซ้ายมือก็เป็นกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนครับ จำนวนเงินก็ 675 หรือ 700 บาท จะออกทุกวันศุกร์นะครับ เริ่มวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ แล้วก็กลุ่ม ที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ผ่าน G-Wallet หรือเป๋าตังค์นะครับ รับสิทธิ์ช่วยเหลือ 1,000 บาท ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ เริ่มวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็ใช้จ่ายผ่านบัตร ผ่านแอปนะครับ แอปเป๋าตังค์นะครับ และกลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน นี่นะครับ รับสิทธิ์ช่วยเหลือ 1,000 ทุกวันศุกร์ เริ่ม วันที่ 5 มีนา 2564 นะครับ ก็ใช้จ่ายที่ร้านค้าไหนได้บ้างนะครับ บัตรคนจนแล้วก็ ผู้มีบัตรประชาชนนะครับ ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยก็จะ ใช้จ่ายผ่านร้านธงฟ้า ที่มีเครื่อง EDC นะครับ และที่เหลือก็จะเป็นร้านถุงเงิน ธงฟ้าก็ใช้ได้ทั้ง 3 กลุ่มเลยนะครับ ร้านคนละครึ่งก็ใช้ได้ทั้ง 3 กลุ่ม แล้วก็เราชนะก็ใช้ได้ทั้ง 3 กลุ่มเช่นเดียวกัน นะครับ สำหรับโครงการ เราชนะ นะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าท่านใด ข้องใจหรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ